กฎของบอยล์ เมื่ออุณหภูมิคงที่ ปริมาตรของแก๊สจะแปรผกผันกับความดันค่ะ กระบอกฉีดยา ไซริงค์ เมื่อดึงลูกสูบขึ้น ปริมาตรในกระบอกจะเพิ่ม ความดันจะลดลงค่ะ ความดันในกระบอกต่ำกว่าอากาศของภายนอก ของเหลวจะถูกดูดเข้าไปค่ะ อธิบายด้วยกฎของบอยล์ ปริมาตรเพิ่ม ความดันลด แก๊สหรือของเหลวเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณที่มีความดันต่ำค่ะ
ตัวอย่างในอุตสาหกรรม เช่น การอัดก๊าซในถังแรงดัน แก๊สเช่นออกซิเจนหรือไนโตรเจน มักถูกบรรจุในถังโลหะภายใต้ความดันสูง โดยการลดปริมาตรของแก๊สให้มากที่สุด คือการอัดเข้าไปในถังเล็กๆ อธิบายด้วยกฎของบอยล์ เมื่อปริมาตรถูกลดลง ความดันของแก๊สในถังจะสูงขึ้นตามค่ะ
กฎของชาลส์ เมื่อความดันคงที่ ปริมาตรของแก๊ส
จะแปรผันตรง
กับอุณหภูมิค่ะ ซึ่งอุณหภูมิจะอยู่ในหน่วยเคลวินค่ะ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราสูบลมในลูกโป่งนะคะ แล้วก็นำลูกโป่งไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ จะสังเกตได้ว่าลูกโป่งเนี่ยจะแฟบลงนะคะ เป็นเพราะว่าการที่เราสูบลมแล้วก็เรามัดปากลูกโป่งไว้ค่ะ เป็นการทำให้ลูกโป่งเนี่ยมีความดันคงที่ และการที่เรานำลูกโป่งไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เป็นการลดอุณหภูมิค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาตรลดลงไปด้วยค่ะ ดังสูตรของชาลส์นะคะ V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 ค่ะ
ตัวอย่างในอุตสาหกรรม การทำงานของลูกสูบในเครื่องยนต์สันดาป ในกระบอกสูบของเครื่องยนต์ เช่น รถยนต์หรือเครื่องจักร เมื่อเชื้อเพลิงถูกเผาไหม้ จะเกิดแก๊สร้อนจำนวนมาก อธิบายด้วยกฎของชาลส์ ความดันถูกควบคุมไว้โดยดีไซน์ของกระบอกสูบ จะทำให้ความดันคงที่ เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น แก๊สจะขยายตัว ปริมาตรจะเพิ่มขึ้น และจะดันลูกสูบให้เคลื่อนที่ กฎของเกย์-ลุสแซก เมื่อปริมาตรคงที่ ความดันของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน กระป๋องสเปรย์ระเบิดเมื่อโดนความร้อน ถ้ากระป๋องสเปรย์ เช่น กระป๋องดับกลิ่นหรือสเปรย์ผม ถูกวางไว้ในรถที่จอดตากแดด กระป๋องอาจจะระเบิดได้ อธิบายโดยใช้กฎของเกย์-ลุสแซก ปริมาตรของกระป๋องคงที่เมื่อกระป๋องปิดสนิท เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นจากแดด ความดันภายในกระป๋องจึงเพิ่มขึ้น หากความดันสูงเกินกว่าที่กระป๋องจะรับได้จะเกิดการระเบิดค่ะ
การควบคุมความดันในหม้อไอน้ำ หม้อไอน้ำใช้สำหรับต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำ เพื่อใช้ขับเคลื่อนเครื่องจักรค่ะ หากไม่มีระบบควบคุมความดันเนี่ย หม้ออาจจะระเบิดได้เมื่อไอน้ำร้อนเกินไปค่ะ ภายในหม้อไอน้ำเนี่ยจะมีปริมาตรที่คงที่ เมื่อเราต้มน้ำนะคะ อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น ความดันภายในหม้อเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามค่ะ ระบบจึงจะต้องมีวาล์วควบคุมเพื่อปล่อยความดันส่วนเกินออกไปค่ะ